การที่เราจะเข้ามาเป็นนักลงทุนสิ่งสำคัญเลยต้องรู้จักตัวเองก่อนเพราะว่าการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยงปีแรกที่ผมเข้ามาลงทุนผมไม่ได้ใช้ศาสตร์นี้ผมกระโดดเข้ามาเลยแล้วมันกลายเป็นว่าขาดทุนทั้งปีครับเราก็มานึกขึ้นได้แล้วฉันเป็นนักวิเคราะห์นี่นะก็เลยกลับมานั่งวิเคราะห์ตัวเองใหม่แล้วก็ลองปรับรูปแบบการลงทุนให้มันเข้ากับลักษณะนิสัยของเราแล้วมันกลายเป็นว่าหลังจากนั้นเริ่มทำกำไรเรื่อยๆแล้วก็เริ่มมีความยั่งยืนมากขึ้นเรื่อยๆจากที่เราได้เอาการวิเคราะห์ตรงนี้มาใช้ร่วมกับการลงทุน ชื่อศุภสวัสดิ์ มนยกุลปัจจุบันเป็นอาจารย์แล้วก็เป็นนักวิเคราะห์ผู้เชี่ยวชาญในเรื่องของการวิเคราะห์ศาสตร์ลายผิวมือครับมา 13 ปีแล้วศาสตร์ลายผิวมือเนี่ยไม่ใช่ลายมือนะครับคนส่วนใหญ่เนี่ยจะชอบไปเข้าใจว่ามันคือลายมือตรงนี้ซึ่งจริงๆไม่ใช่ลายผิวมือเนี่ยก็คือเนี่ยที่มันอยู่ตรงเนี้ยอยู่บนนิ้วมือเราเนี่ยครับซึ่งไอ้เจ้าลายเนี้ยมันเสร็จตั้งแต่เราอยู่ในท้องคุณแม่เดือนที่ 6 ตั้งแต่ก่อนคลอดแล้วแล้วก็ไม่มีการเปลี่ยนแปลงตลอดชีวิตเลยเพราะนั้นศาสตร์ตัวนี้มันก็เลยเป็นศาสตร์ที่สามารถบ่งบอกถึงอัตลักษณ์ของแต่ละคนได้เราก็จะรู้ว่าเราเกิดมามีศักยภาพอะไรติดตัวมาตั้งแต่เกิดบ้างซึ่งศาสตร์ตัวนี้จริงๆแล้วมันเริ่มมาได้ 2,000 กว่าปีแล้วนะมันเริ่มที่ประเทศจีนก่อนซึ่งทางจีนเนี่ยเขาก็ใช้ไอ้เจ้าลายนิ้วมือเนี่ยเป็นการยืนยันตัวตนของแต่ละบุคคลแล้วก็มันก็ได้มีการพัฒนามาเรื่อยๆนะครับจนกระทั่งนักวิทยาศาสตร์ฝั่งยุโรปเขาก็ได้ทำการศึกษาต่อยอดจนค้นพบว่าลายนิ้วมือของเรามันเชื่อมโยงกับสมองโดยตรงกระทั่งเกิดมาเป็นศาสตร์ที่เราใช้ในปัจจุบันนี้ จริงๆทุกศาสตร์มันก็มีความพิเศษของมันนะครับแต่ว่าไอ้เจ้าลายผิวมือเนี่ยมันเป็นการวิเคราะห์ศักยภาพตัวตนเราก่อนกำเนิดว่าเป็นยังไงไอ้ลายผิวมือตรงนี้มันก็เหมือน DNA มันติดตัวมาตั้งแต่เกิดมันจะเป็นเฉพาะของใครของมันเลยแต่ละคนจะไม่มีการซ้ำกันแล้วก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงได้ด้วยซึ่งในต่างประเทศเนี่ยเขามีการศึกษาศาสตร์ตัวนี้แพร่หลายมากแม้กระทั่งทางสถาบัน FBI เขาก็ศึกษาศาสตร์นี้อย่างละเอียดเราสามารถเข้าไปในเว็บไซต์ของ FBI ได้เขาได้มีการพูดถึงลายนิ้วมือตรงนี้เอาไว้อย่างชัดเจนมากแล้วก็มีการเขียนหนังสือออกมาด้วยเล่มหนึ่งว่า The Science of Fingerprint ศึกษาโดยสถาบัน FBI เพราะนั้นมันก็เป็นเครื่องยืนยันได้ว่าไอ้ศาสตร์ลายผิวมือตรงนี้มันเป็นวิทยาศาสตร์จริงๆครับ จริงๆต้องบอกเลยว่าตอนแรกที่เจอศาสตร์นี้ยังไม่รู้หรอกว่ามันคืออะไรมันดียังไงเพราะว่าตอนที่เจอศาสตร์นี้มันเพิ่งเข้ามาในบ้านเราเลยแล้วก็ยังไม่มีคนรู้จักเลยเพียงแต่ว่าที่ตัดสินใจทำเนี่ยเพราะว่าได้มีโอกาสร่วมฟังการวิเคราะห์ก็อยากรู้ว่าศาสตร์นี้มันเป็นยังไงผลการวิเคราะห์วันนั้นมันเป็นตัวจุดประกายให้เราตัดสินใจที่จะศึกษาศาสตร์นี้ขอเล่าวันนั้นละกันได้มีการวิเคราะห์เด็กคนหนึ่งตอนนั้นอายุประมาณ 13-14 อยู่ม.2 ซึ่งเด็กคนนี้เป็นเด็กที่หัวอ่อนมากแล้วก็เรียนหนังสือเก่งคุณพ่อคุณแม่อยากให้ทำอะไรเขาก็ทำตามด้วยความที่น้องเขาเรียนเก่งคุณพ่ออยากให้เป็นหมอส่วนคุณแม่อยากให้เป็นนักบัญชีมันก็มี2ทางเลือกแหละซึ่งน้องคนนี้สามารถเรียนได้ทั้ง2อย่างแต่ผลของการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยบ่งบอกว่าเด็กคนนี้มีความเซนซิทีฟมากนักวิเคราะห์เนี่ยเขาก็เลยถามคำถามเด็กไปประโยคนึงถามว่าถ้าหนูเป็นหมอเนี่ยแล้วหนูทำคนไข้ตายหนูทำไงเด็กคนนั้นเขาตอบว่าหนู รับไม่ได้หนูคงฆ่าตัวตาย ถ้าเราเป็นพ่อเป็นแม่จะให้ลูกเรียนหมอไหมสุดท้ายเด็กคนนี้เขาก็เรียนบัญชี แล้วก็ตอนนี้ติดบัญชีจุฬาไปแล้ว ผลการวิเคราะห์วันนั้นมันเป็นตัวจุดประกายให้ผมสนใจที่จะเข้ามาศึกษาศาสตร์นี้เพราะผมรู้สึกว่ามันมีประโยชน์จริง ๆ แล้วก็มันได้ช่วยเหลือคนจริง ๆ อย่างเมื่อสักครู่นี้เป็นเคสเด็กตัวอย่างเคสผู้ใหญ่บ้างคนนี้เขาว่ารู้ตัวเองอยู่แหละว่าเขามีความสามารถอะไรเพียงแต่ว่าเหมือนยังไม่มีความกล้า คือคนคนนี้เขามีความถนัดในการทำการตลาดในการเขียนคอนเทนต์ซึ่งผลการวิเคราะห์ออกมาเนี่ยมันก็ช่วยยืนยันให้เขาเห็นว่าเขามีความสามารถด้านนี้จริง ๆ แต่ก่อนที่จะมาวิเคราะห์เนี่ยเขาไม่มีความกล้าไม่มีความมั่นใจ ก็เลยช่วยที่บ้านทำธุรกิจ แล้วก็ไปทำหน้าที่ที่มันไม่ได้เกี่ยวข้องกับความสามารถของตัวเอง ไปช่วยดูแลการเงินไปทำโน่นนี่นั่น ซึ่งตัวเองไม่ได้มีความถนัดเลย แต่พอหลังจากที่ฟังผลวิเคราะห์ไปแล้วเนี่ยผลมันยืนยันออกมาว่าเขามีความสามารถด้านนี้จริง ๆ เขาก็เลยเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้น แล้วก็เอาความสามารถตรงนี้ไปใช้ในบริษัทธุรกิจของครอบครัวก่อน เริ่มจากการทำคอนเทนต์ครับออนไลน์ทำการตลาดออนไลน์ให้ครอบครัวก่อน จนตอนนี้เขากล้าที่จะออกมาเปิดบริษัทของตัวเองเรียบร้อยแล้ว เพราะว่าผลการวิเคราะห์วันนั้นมันช่วย confirm ให้เขาว่านี่แหละมันคือจุดเด่นของเขา พอเราได้มีโอกาสวิเคราะห์ลูกค้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็ยิ่งชัดเจนว่าไอ้ศาสตร์ตัวนี้มันมีประโยชน์จริง ๆ เพราะว่ามันได้ไปช่วยเหลือผู้ปกครองคุณพ่อคุณแม่ให้เขาเข้าใจลูกมากขึ้นหรือแม้กระทั่งคนที่ยังหาตัวเองไม่เจอไม่รู้ว่าชีวิตจะไปทางไหนดี แค่เราวิเคราะห์แล้วผู้ปกครองบอกว่าอุ๊ยวันนี้เข้าใจลูกมากขึ้นแล้วเราก็รู้สึกว่าวันนี้มันได้ทำประโยชน์แล้วก็เลยเป็นสาเหตุที่ทำให้เรายังยึดอาชีพนี้อยู่ ลายผิวมือเนี่ยมันก็เหมือน DNA เป็นตัวบ่งบอกอัตลักษณ์ของเราตัวตนของเรา เพราะฉะนั้นความยากของศาสตร์นี้มันอยู่ตรงที่ว่ามันผิดพลาดไม่ได้เลย เพราะว่ามันเป็นการวิเคราะห์ชีวิตของคนคนหนึ่งเลย ถ้าเราอ่านผลวิเคราะห์ผิดเขาก็จะเดินผิดไปทั้งชีวิตเลยเหมือนกัน การอ่านลายนิ้วมือ การอ่านลายผิวมือต้องมีความละเอียดมาก ต้องใช้ความชำนาญในการอ่านไม่ใช่ว่าใครมาอ่านก็ได้ ต้องมีประสบการณ์จริงๆ เคสหนึ่งเคสเนี่ยเราใช้เวลาประมาณ 3 วันกว่าจะเสร็จออกมาได้ เพราะนั้นมันมีความละเอียดมีความลึกซึ้งมากกว่าที่มันจะวิเคราะห์ออกมาเป็น report หนึ่งเล่มของคนคนหนึ่งได้ ในข้อดีอย่างแรกคือจะทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น เข้าใจตัวเองมากขึ้นว่าจริงๆแล้วเราเป็นคนที่มีบุคลิกลักษณะแบบไหน อย่างที่สองคือทำให้เรารู้ศักยภาพของตัวเอง รู้ว่าเรามีจุดเด่นจุดด้อยความถนัดอยู่ที่ด้านไหน ธรรมชาติให้อะไรเรามาบ้าง มันก็ช่วยให้เราประหยัดเวลาไม่ต้องไปลองผิดลองถูกเยอะ ถ้าเป็นเด็กพ่อคุณแม่ก็เอาไปใช้ในเรื่องของการเลี้ยงลูกหรือแม้กระทั่งบางโรงเรียนเนี่ยเขาก็เอาศาสตร์ตัวนี้เข้าไปใช้ในโรงเรียนเลย เรียกว่าสแกนทั้งโรงเรียนเพื่อให้ครูเนี่ยเข้าใจเด็กได้มากขึ้นสอนได้ง่ายขึ้น ในผู้ใหญ่เองก็เอาไปใช้หลากหลายมาก หลายบริษัทบางองค์กรก็เอาศาสตร์ตัวนี้เข้าไปใช้ในการคัดสรรพนักงาน หรือสำหรับคนที่ทำงานมาระยะหนึ่งก็ยังค้นหาตัวเองไม่เจอศาสตร์นี้ก็เอาไปใช้ประโยชน์ได้ การที่เราจะเข้ามาเป็นนักลงทุนสิ่งสำคัญเลยเราต้องรู้จักตัวเองก่อน รู้ความสามารถของตัวเองก่อน แม้กระทั่ง การจัดการความคิดและก็อารมณ์ของตัวเอง เพราะว่าการลงทุนน่ะมันมีความเสี่ยง ซึ่งถ้าเราเข้าใจเรื่องพวกนี้ก่อน มันก็จะช่วยให้เราเลือกรูปแบบประเภทการลงทุนที่มันเหมาะกับจริตของเราได้ เหมาะกับนิสัยของเราได้ มันก็จะเป็นการลดความเสี่ยง เพราะอย่างส่วนตัวผมเองปีแรกที่ผมเข้ามาลงทุน ผมไม่ได้ใช้ศาสตร์นี้เลย ผมกระโดดเข้ามาเลย แล้วมันกลายเป็นว่าขาดทุนทั้งปี ปีแรกคือเละเทะหมดเลย หลังจากนั้นผมก็เลยกลับมานั่งวิเคราะห์ตัวเองใหม่ แล้วก็ลองปรับรูปแบบการลงทุนให้มันเข้ากับลักษณะนิสัยของเรา แล้วมันกลายเป็นว่าหลังจากนั้นมันก็ไปได้ดี เริ่มทำกำไรเรื่อยๆ แล้วจากที่เราได้เอาการวิเคราะห์ตรงนี้มาใช้ร่วมกับการลงทุน ทุกคนที่มีลายนิ้วมือทำได้หมดเลย คนที่ทำงานแล้วแต่ยังค้นหาตัวเองไม่เจอ ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วตัวเองมีความถนัดในเรื่องอะไร ตรงนี้ก็ตอบได้ สามีภรรยาคู่รักที่อยู่กันมานานละแต่ก็ยังไม่เข้าใจกันศาสตร์นี้ก็ช่วยเสริมสร้างความเข้าใจในครอบครัวได้ แม้กระทั่งองค์กรต่างๆ ที่จะรับสมัครพนักงานเข้ามาศาสตร์ตัวนี้ก็สามารถช่วยคัดสรรพนักงานได้ด้วย หรือแม้กระทั่งใช้กับพนักงานในองค์กรเอง ช่วยให้เราวางตำแหน่งของพนักงานเนี่ยที่ได้ถูกต้องกับงานมากขึ้น มันก็จะเกิดประสิทธิภาพมากขึ้นเรียกได้ว่าใช้ได้หมดทุกคนที่มีลายนิ้วมือครับ